สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะ ป้ามะละนะ จะพามากินอาหาร เราพามากินอาหาร แต่ว่ามากินอาหารอิสลามนะคะ อยู่ที่ท่าทอง ท่าทองนี่อยู่ใกล้ๆใน ออกมาจากตัวเมืองสุราษฎร์นิดนึง ทางที่จะไปนคร เส้นทางนครศรีธรรมราชนะคะ แล้วก็เราเราก็แวะมานะ แต่ถ้าถ้ามาไม่ถูกนะ เราเข้ามาหาตรงที่อ่าท่าทองนะคะท่าทองเดี๋ยวเราเดินไปที่ร้านกันไป เราตัดไปที่ร้านกันเลยดีกว่า อ่ะวันนี้นะคะ เราพามาร้านโนรีมุสลิม อาหารมุสลิมก๋วยเตี๋ยวคุณโนรีนะคะ อ่านี่ค่ะคุณโนรีนะคะ อ่าอันนี้อันนี้เขาขายรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ อย่าเข้าใจผิดเป็นร้านมอเตอร์ไซค์นะ ค่ะ อันนี้นะ ค่ะนี่ก็จะเป็นโซนขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ เอาเข้ามาข้างในเลยค่ะ นะคะเขาจะมีฝาปิดอะไรกันแมงวันอะไรเรียบร้อยเลยค่ะ ค่ะร้านนี้อิสลามทานได้สบายใจเลยค่ะ เพราะว่าเป็นมุสลิมแท้ๆเลยค่ะ
เจอพ่อค้าด้วยครับ
ค่ะใช่พ่อค้าด้วยค่ะพ่อค้าใจดีมากค่ะ ให้เรามาถ่ายทำนะคะ อันนี้เข้ามาข้างในนะคะ เข้ามาข้างในไม่ได้จะเข้ากันง่ายๆนะคะ ต้องมาตรงนี้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่แสดงว่าผ่านผ่านได้ แล้วก็มีเจลให้ล้างมือด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งอาหารข้างในเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ โอเคค่ะอ่านี่นะ วันนี้ป้ามะละนะ สั่งอาหารเมนูที่แนะนำที่เมื่อกี้ คนขายบอก มีเมนู อะไรนะห่อหมก
ห่อหมกกระทะร้อน
ห่อหมกกระทะร้อน แล้วก็มีต้มยำปลากระพงน้ำใสใช่ไหม
ใช่ อ่าใช่
อ่า แล้วก็มีไอ้
ยำยำอะไร
ยำสาว ยำยำโนรี
อ่ายำโนรี
ยำโนรีอ่า อ่าสามอย่างนี้ขึ้นชื่อ เดี๋ยวเราลองมาว่าร้านนี้ก็ทำอาหารอร่อยแล้วก็ไม่นานด้วยนะ เนี่ยป้ามาแล้วราคาก็ไม่แพงด้วยนะ ถ้าถ้ามาถ้ามาสุราษฎร์นะร้านอิสลามนะต้องมาร้านนี้นะร้านโนรีนะป้ากินมา ได้เขาเขาไปตรงไหนป้าก็ตามเขาไปเรื่อยพอเขาย้ายตรงไหนป้าก็ตามไป แต่ถ้ายังไงตอนนี้เขาอยู่ตรงนี้นะ อยู่ใกล้ๆกับเขตท่าทอง ถ้าถ้าคนที่มาสุราษฎร์ต้องรู้ว่าท่าทองอยู่ตรงไหนถามคนอื่นก็ได้ที่เวลาเรามาแล้วเราอยากหาอาหารอิสลามกินนะ มาตรงนี้นะรับรองไม่ผิดหวังรสชาติจัดจ้านหมดทุกอย่างเลย กินมาเกือบทุกอย่างแล้วนะ เดี๋ยวรออาหารมาแล้วเดี๋ยวป้าให้ดูอีกทีว่าอาหารเขาน่ากินแค่ไหนโอเคนะ แค่นี้ก่อนนะ อ่ะนี่นะ เราได้กับข้าวมาแล้วกับข้าวน่ากินมากเลย มีต้มยำปลากระพง มีอันนี้อะไรนะห่อหมกทะเล อันนี้ยำสาวโนรี ยำโนรียำโนรีแล้วมีกะเพราไก่กรอบนะ ของอันนี้นะ เดี๋ยวป้าลองชิมดูก่อน ลองชิมดูก่อน ขออนุญาตชิมก่อน อืม ไม่คาวไม่คาวเลยเพราะว่าเขาใส่เครื่องเทศมาดีมากเลย เขาใส่เครื่องเทศมาดีมากเลยนะเนี่ย ปกติป้าจะไม่ชอบกินปลาเท่าไหร่เพราะกลัวมันคาวแต่นี่ไม่คาว อร่อยอร่อยอ่ะ
ขึ้นขึ้นจมูก
อ่ะอืม อันนี้อันนี้
ลองลองชิมจ้ะ
อันนี้คือลองชิมลองชิม นี่ห่อหมกทะเล ห่อหมกทะเล
กระทะร้อนนี่นะ
กระทะร้อนเมื่อกี้โดนไปแล้วหนึ่งทีเพราะว่านึกว่ามันไม่ร้อนจริง ก็เลยลองดูว่ามันร้อนจริงหรือเปล่า
อ่ะ
เดี๋ยวลองชิมดูก่อน
กินให้อร่อยนะ
จริงๆผมจากที่เขาแนะนำมา
รสชาติมันเจ้มจน
รสชาติเข้มข้นมาก กินกับข้าวอ่ะมันไม่หวานมากเนี่ยไม่หวานมากเพราะบางคนนะบางร้านนะเขาทำห่อหมกมันจะหวานใช่ไหมแต่เนี่ยกำลังดี ความหวานความมันความเค็มนิดๆมันลงตัวมากอ๋อนี่ยังอีกอย่างนึงอีกอย่างนึงเนี่ย ยำสาวโนรี สาวโนรีเป็นไง
ถ้าช่วยยำโนรีอย่างเดียวไม่ใช่นะ
เอายำโนรีเหรอ
ถ้าเติมสาวให้แน่ๆเนี่ย
อืม อันนี้นะอันนี้เป็นกุ้งนะตัวไม่ใช่เล็กๆนะตัวใหญ่ที่ได้ อืม อร่อยอร่อยจริงนะ แล้วราคาเขาไม่ได้แพงนะ เนี่ยเพราะปกติช่วงนี้เขาจะคนเยอะนะแต่เขาก็เสียสละให้เรามาถ่ายวีดีโอนะ เพราะยังไงนะผ่านมาสุราษฎร์นะร้านอิสลามนะร้านโนรีนะก๋วยเตี๋ยวเรือคุณโนรีนะถ้าเกิดว่าทางพวก คุณหนูหนูคุณเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่ในเฟซนะในเพจ มาสุราษฎร์นะมาชิมอาหารอาหารเขาอร่อยจริงคนที่คนที่เออชอบกินเครื่องเทศนี่แบบรสชาติจัดจ้านถูกใจเลยคุณมาถูกทางเลยร้านนี้นะสาวโนรีเอาไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโนรีนะอยู่ที่ท่าทองติดถนนใหญ่ทางที่จะไปนครศรีธรรมราชนะ ตรงข้ามกับทางที่จะไปนครศรีธรรมราชแล้วก็เลี้ยวมาอ่าเลี้ยวยูเทิร์นกลับมานะจะเจอหาไม่ยาก
เดี๋ยวใต้ description
อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวจะแนะนำไปว่าอยู่ตรงไหนนะ โอเคนี่ป้าขออนุญาตกินก่อนนะหิวมากเลยแค่นี้ก่อนนะคุณคุณทั้งหลายบ๊ายบายเดี๋ยวค่อยเจอกันหน้าเดี๋ยวค่อยเจอเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบายอันนี้นะคะคือคุณโนรีนะคะที่เป็นเจ้าของร้านนี้
ใต้ description เดี๋ยวเราจะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เรากินประจำนี่ราคาที่อาหารเต็มโต๊ะเลยสี่ร้อยห้าสิบบาท
โอ้
สี่ร้อยห้าสิบบาทมีทุกอย่างเนี่ยบนโต๊ะเนี่ยทุกอย่างเลยสี่ร้อยห้าสิบบาทถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับบอกทางให้ให้มาตรงนี้ง่ายๆบอกหน่อยอ่ะ อ่า
อ่าถ้าอยู่ จากในเมือง ขับขึ้นสะพานท่าทองใหม่ มายูเทิร์นหน้าโตโยต้าสาขาท่าทองใหม่
อ่า
ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือ ติดกับเคอรี่
อ่าติดต่อเคอรี่นะคะหาไม่ยากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราปักหมุดให้ก็ได้เดี๋ยวเราปักหมุดบอกให้เขามาง่ายๆนะร้านอาหารอิสลามนะถ้าเกิดใครมาแถวนี้นะเป็นเมืองอิสลามนะอยากจะกินร้านอาหารอิสลามนะมาตรงนี้เลยนะอาหารราคาไม่แพงแล้วก็อร่อยมากๆร้านก็ทำทำด้วยใจทำมาหลายปีแล้วเลี้ยงมาตั้งแต่เราลูกเราเล็กๆนี่นี่โตแล้วก็ยังกินอยู่ร้านเขานะแล้วยังไงนะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ